นี่กิ่งเงิน สี่เดือนกับสิบหกวัน มาชั่งน้ำหนักก่อน สี่เดือนสิบหกวัน
ลงมาเจ็บลงมาเจ็บ
นี่ดูศูนย์ศูนย์ก่อน ดูจะชั่ง นี่กว่าจะลากมาได้
จะถึงเหรอวะมันไม่เอาใส่น้ำหนักวะ
เอ็ดยกดิ
เราซ่อมดีกว่าไหมจะช่างอะเอาเราไม่เอาจะช่าง
เรียกรถเร็วยก อ่ะเร็ว
ยกไม่ไหวพี่มันสูงไป
เร็ว เร็ว โอเค โอ้
ได้ขายแล้ว
ปล่อยเลย สามสิบห้ากิโล สี่เดือนกับสิบหกวันได้สามสิบห้ากิโลตัวนี้ลูกแม่แพรวา เหนื่อยเลยกิ่งเงิน ดู ฝากติดตามด้วยนะครับบ้านแพะตัวสั้น เอาลงไงอ่ะ
เพิ่งหยุดก่อน